โอเคฮะ สวัสดีฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของผมนะฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้จะกลับมาเล่น Seven Knight กันต่อฮะ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้กะจะเปิดลุ้นมอนแต่อย่างใด เพราะว่าผมเพิ่งตะบะแตกไปเมื่อ 2 รอบ ฮะ ไอช่วงสั้นๆที่ผ่านมาหลังจากที่ผมเปิดลิงมาเนี่ย ผมตะบะแตกไป 2 รอบ ก็หมดไปประมาณ 2,000 กว่าบี้ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนอกจากขี้เนี่ยคือไม่ได้อะไรเลยฮะ ก็ผมก็ไม่น่าตะบะแตกเลย ผมว่าผมอุตส่าห์สัญญากับตัวเองว่าจะรอเปิดตอนที่รีโป้มาแล้วฮะ ก็ขออภัยด้วย ผมว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นี้เท่าที่เห็นนะ โอเค ก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องที่ผมเข้าประเด็นน่ะ เรามาอธิบายเรื่องร้านค้าก่อนเลย อ้าว กดข้อตุมทำไม โอเค ร้านค้าเนี่ยนะฮะผมแนะนำ
Hello, welcome to my shop.
เลยฮะสำหรับคนที่ไม่มีเงินในการเติมเกมอะแต่อยากได้ความคุ้มค่า
How may I help you?
ผมแนะนำกล่องนำโชคของเมย์แบบพรีเมียมเลยฮะ เพราะว่านะฮะในกล่องเนี้ย นะฮะ วันแรกเลยถ้าหากคุณซื้อเลยคุณจะได้รับมาเลย 500 ruby นะฮะ แล้วหลังจากนั้นคุณจะได้เพิ่มอีก 50 บี้ไปเรื่อยๆ แต่บางวันทุกๆ 10 วันเนี่ยคุณจะได้โทปาสแทนนะ แล้ววันสุดท้ายเนี่ยจะได้ 80 โทปาสแล้วก็วันที่ เนี่ย เอ้ย มันเลื่อนยากเหลือเกิน แป๊บนึงนะฮะ โอเค นี่วันที่ 20 ได้อีก 20 โทปาสนะฮะ ราคาโดยรวมก็ 300 กว่าบาทนะ ก็คือมันก็ไม่แพงจนเกินไปนะฮะที่จะเติม และมันมีผลถึงเดือนหนึ่งเลย แล้วก็สุ่ม buff ฮะ ไอ้ buff เนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบ มันจะสุ่มให้ได้แค่ buff เดียวนั่นก็คือ buff อัตราการได้รับอุปกรณ์นี่คือสิ่งที่ผมได้มาฮะ บวก 7% จะได้อาวุธง่ายขึ้นนั่นแหละพูดง่ายๆฮะ แล้วก็ buff drop มอนนี่ไอ้ที่จริงคือผมอยากได้ buff drop มอนมากเลยฮะ ถ้าหากได้ buff drop มอนเนี่ยผมจะไปฟาร์ม8/13เพื่อหา S เลยฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ buff drop เงิน อันนี้ผมไม่ได้อยากได้ที่สุดเลย โอเคแล้วมันจะมีแค่นี้ฮะ แล้วก็ระบบที่อัพเพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือระบบ gem ฮะ ไอ้พวก gem เนี่ยบอกไว้เลยนะฮะว่า เอ้ากดผิดโทษทีฮะ มัน drop แค่ด่าน 9 ขึ้นไปฮะ โดยจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันก็คือสีแดงนะฮะ สีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็สีเขียว ซึ่งสีแดง option ที่แน่นอนอยู่แล้วคือพลังโจมตี ส่วน option เสริมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงฮะ ส่วน สีน้ำเงินเนี่ยก็คือพลังป้องกัน option เสริมก็ขึ้นอยู่กับดวงนะฮะ สีเขียวนี่คือพลังชีวิตเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าใสมาก แต่ว่าก็อัตรา off ก็อยู่กับดวงเหมือนกัน ซึ่งมันน่าจะเพื่อนผมมันบอกว่ามัน drop จากกล่องแพนโดล่าในด่าน9ฮะ ถ้าหากด่าน 9 มา drop กล่องแพนโดล่าแล้วได้อาวุธอุปกรณ์มาก็มีลุ้นนะฮะที่จะได้อัญมณี โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ที่ผมจะมาเข้าประเด็นวันนี้ก็ คือเราจะมาลุ้น
May has many good news to deliver.
กล่องมังกรฮะ ตอนนี้เป็นเทศกาลล่าแย้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนนี้มังกรอ่อนแอมากเขา reset มังกรให้กลับมาเลเวล1แล้ว ผมก็เลยรีบไขว่คว้าโอกาส เพราะว่าผม ไม่มีเซตล่ามังกรที่ดีๆฮะ เพราะว่าผมบอกตามตรงว่าผมจัดทีม PVP เท่านั้นนะ แล้วก็ลงดันอะไรอย่างเงี้ย ทีมมังกรผมอ่อนด้อยมาก ผมไม่สามารถฟาร์มมังกรระดับสูงๆได้ ไหนๆเขาก็ปรับให้มาระดับต่ำๆแล้ว ผมก็เลยฟาร์ม โอเค มาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่ากี่กล่อง แต่ว่าผมทุ่มเททั้งจิตวิญญาณในวันสองวันผ่านมาเนี้ยเพื่อหาเลย กล่องแรกได้เขามังกร7ชิ้นนะฮะ กล่องต่อไปเกล็ดมังกร7ชิ้น เกล็ดมังกร5ชิ้น โอเคเสื้อเกราะเกล็ดมังกรเก่า4ดาวฮะไม่เป็นไรได้ระดับ 4-5 ดาวผมไม่ว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมยังไงจะเอาไปหลอมแล้วก็อัปเกรดชุดอยู่ดี โอเคดาบล่ามังกรที่เก่า4ดาว ลูกแก้วมังกรที่เก่า4ดาว เกล็ดมังกร5ชิ้น เขามังกร6ชิ้น เกล็ดมังกร8ชิ้น ลูกแก้วมังกรที่เก่าโอเคไม่เป็นไรไปต่อครับ โอเค นี่ไอ option เลือดของระดับชุดมังกรระดับ5ดาวนี่คือเลือดสุดละแต่พลังป้องกันไม่รู้เหมือนกันว่าสุดหรือเปล่าอะแต่ก็โดยรวมก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่อะโอเคไม่เป็นไรแต่5ดาวเราเอาไปอัพไปเป็น6ดาวได้ นะฮะโอเค เขามังกร7ชิ้น รู้สึกว่าชาตินี้ผมคงไม่ได้ใส่ชุดมังกรระดับ6ดาวแล้วล่ะมั้งเนี่ย อือฮะ อือฮะ โอเคดาบล่ามังกรที่เก่า มี drop แต่4รัวๆเลยครับอย่างนี้ ไป โอ้ยนี่แหละชะตากรรม ชะตากรรมครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมฟาร์มมาคุ้มไหม นี่คือผมไม่มีเวลาฟาร์ม ruby เลยผมเอาเวลาไปลงมังกรหมดละ เขามังกรมารัวๆฮะ มีแววจะได้ทำอาวุธละ โอเค เกต เขามังกรอีกแล้วเขามังกรโอ้โหครับถ้าได้เขามังกรเยอะๆหน่อยก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะฮะเดี๋ยวเก็บไว้500ชิ้นเอา6ดาวชัวร์ๆเลยดีกว่าผมไม่มั่นใจในดวงตัวเองนั่นไงอันนี้เหมือนครั้งที่แล้วฮะเป็น5ดาวแต่ option พลังชีวิตนี่ค่อนข้างต่ำเลยฮะ ถ้าเทียบกับอันแรกๆอ่ะอันนั้นอ่ะดีกว่าเยอะเลยได้เลือดตั้ง700กว่าเลย ยังพอใส่แก้ขัดได้ฮะโอเค เขามังกรอีกแล้วเขามังกรอีกแล้ว ลูกแก้ว ถ้าจะ drop ของแบบนั้นมา drop ชิ้นส่วนมายังจะดีกว่าผมว่า drop แบบผมอยากได้แค่เขาอะจริงๆเกล็ดมังกร9ชิ้น เกล็ดมังกร7ชิ้น ชุดอีกแล้ว เขามังกร6ชิ้น ลูกแก้วมังกรที่เก่าโอเคไป ได้หลอมชุดแน่ๆกูโอ้โห ได้อาวุธ5ดาวสักทีฮะแต่ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่โดยรวมแล้วเนี่ย เทียบเหนือยังเหนือกว่าอาวุธ6ดาวบางชิ้นอยู่นะฮะแต่ก็ไม่น่าใช้หรอก เราต้องการ option ที่มันสุดๆ อันนี้ข้ามขั้นจากเมื่อกี้มาอีกนิดนึงฮะเรื่องพลังโจมตีอะแต่ความเร็วก็ยังไม่น่าใช้เท่าไหร่อยู่ดี โอเค เอ้าอุปกรณ์หมดโอเคแป๊บนึง ไป อันนี้จัดผมไปจัดการเรื่องช่องอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึงนะ นี่เอาเข้าไป เอาเข้าไปฮะตอนนี้โอ้หมดแล้วเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลยฮะ ไม่ได้6ดาวไม่ออกฮะ แต่เดี๋ยวดูซิผมได้ไอ้อันนั้นมาเท่าไหร่วะ ได้มาแค่100กว่าชิ้นเองฮะเพราะว่าผมก็เคยเอาไปผ่านโง่ๆกับระดับ100ชิ้นมาแล้วแล้วก็ได้แต่ของไม่ดีมา เนี่ยเดี๋ยวผมอดใจรอก่อนรับรองว่า ได้ของดีแน่นอนนะ โอเคตอนนี้ผมก็ นะฮะ สามารถเลื่อนขั้นอุปกรณ์ได้2ชิ้น ก็คือชุด หวังว่าผมจะได้อุปกรณ์ Seven Knight เอามาเลย Seven Knight ของฉันแป้งเข้ามาครับโอ้โหแค่เห็นแล้วผมก็อยากจะเคลี้ยงทิ้ง แต่ไม่เป็นไรผมยังมีก๊อก2อยู่ฮะการโจมตีของผมเนี่ย มันต้องได้เลื่อนขั้นสิครับเอาไปเลยอาวุธนี้โหดแน่นอนครับ option โหดเป้งมาโอ้โหมีดบินส่องแสงอันนี้ถือว่าดีมากอยู่ใช้ได้ใช้ได้โอเค ถือว่าได้อาวุธดีๆมาชิ้นหนึ่งก็โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนฮะไว้มาเจอกันตอนมีอะไรอัปเดตใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะ